สวัสดีครับ ดร.อำนาจครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของ การขับเคลื่อน OKR ด้วย ความคิด เจ็ด ประการหรือ Seven Mindset นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่งที่ องค์กรที่จะทำ OKR ต้องให้ความเข้าใจและความสนใจ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญในการขับเคลื่อน OKR มันไม่ใช่ตัวแค่ระบบ แต่เป็นเรื่องของ mindset หรือเป็นวิธีคิด เพราะ OKR มันต้องขับเคลื่อนด้วยคน ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยระบบหรือเป็นซอฟต์แวร์หรือแค่หุ่นยนต์ ซึ่งอันนั้นก็จะทำให้ OKR นั้นขับเคลื่อนไม่ได้มีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่า OKR นั้นมันอาจจะต้องเกี่ยวกับการ ดำเนินงานของคน การประสานงานหรือการขับเคลื่อนความรับผิดชอบต่างๆ มันเป็นคนที่จะต้องมีหัวจิตหัวใจหรือมีวิธีคิดที่ถูกต้อง ถึงจะทำให้การขับเคลื่อน OKR นั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ซึ่งผมได้ประมวลว่าการที่จะขับเคลื่อน OKR ได้มีประสิทธิภาพนั้น ต้องมี mindset อยู่ เจ็ด ประการ จากประสบการณ์ที่เป็นที่ปรึกษาและก็วางระบบ OKR กับองค์กรหลายสิบแห่ง เรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง วิธีคิดที่หนึ่งหรือ mindset ที่หนึ่งของการขับเคลื่อน OKR ก็คือการตั้งเป้าหมายหรือ goal setting ในการตั้งเป้าหมายของ OKR นั้นต้องเป็นการตั้งเป้าหมายที่มีความชัดเจน ตั้งแต่เรื่องของ direction ละ ตั้งแต่เรื่องของ objective ที่จะต้องมีความชัดเจน แล้วก็ต้องเป็นทิศทางที่เหมาะสมในช่วงเวลานั้นๆ ซึ่งจะต้องตอบด้วยว่า why คือทำไมเราจะต้องมีทิศทางตรงนั้นในการ ขับเคลื่อน องค์กรหรือขับเคลื่อนหน่วยงานของเรา ทำไมมันจำเป็นตรงไหน แล้วมันทำให้เกิดประโยชน์หรือเกิด value อะไรต่อองค์กร นี่คือการตั้งเป้าหมายระดับของ objective ส่วนการตั้งเป้าหมายที่เป็นเรื่องของ key result หรือตัววัดหรือตัวประเมินความสำเร็จในการขับเคลื่อนตาม direction หรือ objective แต่ละข้อนั้น จะต้องมีการตั้งเป้าหมายที่มันวัดได้จริง ต้องเป็นการตั้งเป้าหมายที่เรียกว่า quantitative ก็คือต้องมีตัวเลข ต้องไม่มีการสงสัยว่ามันวัดยังไง หรือว่ามันประเมินอย่างไร มีค่าที่ไม่มาตรฐานเบี่ยงเบนวัดหลายครั้งก็อาจจะไม่เหมือนกัน เราก็อาจจะต้อง วัดให้มันชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญตัววัดนั้นจะต้องเป็น key success factor หรือปัจจัยสำคัญที่จะต้องส่งผลต่อการขับเคลื่อนให้ direction หรือทิศทางตาม objective นั้นบรรลุจริงๆ และที่สำคัญเป้าหมายนั้นจะต้องมี target นะครับ เช่นตัวเลขที่กำหนดเช่นยอดขาย ร้อยล้าน สองร้อยล้าน จะต้องท้าทาย จะต้องมี ambition หรือต้องมีความทะเยอทะยาน หรือต้องมีความแสดงถึงการ เท็น เอ็กซ์ หรือการ มองระบบ สิบ เท่า หรือ moonshot หรือเดินทางไปดวงจันทร์ ในที่นี้ก็คือการที่จะต้องตั้งเป้าหมายที่ไปให้ไกลนะครับ ฝันให้ไกลไปให้ถึง แต่มันก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีโอกาสไปถึง แต่ไม่ใช่ว่าฝันเพ้อเจ้อฝันลมๆแล้งๆ อันนี้ก็ไม่ใช่การตั้งเป้าหมายที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายจึงเป็นเรื่องสำคัญของการขับเคลื่อน OKR ซึ่งคนในองค์กรจะต้องมี mindset ตรงนี้ Mindset ที่ สอง ของการขับเคลื่อน OKR ให้มีประสิทธิภาพก็คือการเสริมพลังการปฏิบัติ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า empowerment empowerment ก็คือการที่จะทำให้พนักงานของเรานั้นมีพลังใจนะครับ มีคำพูดดีๆ มีการเน้นให้ความสำคัญ มีการที่จะยกย่องสรรเสริญ หรือการที่จะให้เขามีโอกาสได้แสดงพลังของเขา แสดงความสามารถของเขานะครับ โดยการที่จะให้เขาได้คิดได้อ่านนะครับ ให้เขาได้มีวิธีการของเขาได้เลือกการปฏิบัติด้วยตัวของเขาเองนะครับ ซึ่งเราก็อาจจะช่วยดู แต่ว่าก็จะให้โอกาสเขาได้ทำนะครับ แล้วก็ต้องมีความไว้ใจ มีความ trust เขาว่าเขาจะต้องมีความมีความสามารถที่จะทำให้ได้นะครับ แต่ว่าเราเองในฐานะผู้บริหารหรือองค์กรก็จะต้องติดอาวุธทางปัญญา เสริมความรู้ up skill เสริมทักษะหรือช่วยเหลือนะครับ ให้เขานั้นได้ดำเนินการ OKR ของแต่ละหน่วยงานหรือของแต่ละบุคคลให้บรรลุได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยการเป็นผู้อำนวยความสะดวก ไม่ใช่เป็นแค่เป็น conductor หรือคนกำกับดูแล อันนี้ก็จะไม่ใช่การเสริมพลังที่ดี Mindset ที่ สาม ของ OKR ในการขับเคลื่อนให้มีประสิทธิภาพนั้นก็คือการทำงานเป็นทีมหรือ Teamwork ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าการทำ OKR นั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะทำแต่ละหน่วยงานหน่วยงานเดียว หน่วยงานใครหน่วยงานมัน หรือบุคคลคนไหนคนนั้น ซึ่งนั่นก็คือการคิดแบบเก่า ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นแบบวิธีการแบบ เค พี ไอ นะครับ เรียกว่าไซโลซึ่งก็ตัวใครตัวมันแต่ละหน่วยงานต้องไม่เกี่ยวกัน แต่อันนี้ก็คือเราต้องทำงานแบบเครือข่ายเป็น network เป็น cross functional team ต้องมีการประสานงานระหว่างทีมเพื่อให้การดำเนินการ OKR นั้นบรรลุ เราอาจจะต้องช่วยทีมอื่น ช่วยฝ่ายอื่น ช่วยบุคคลอื่นนะครับ เพราะว่าทุกฝ่ายทุกทีม ทุกบุคคลก็คือการทำงานเหมือนจิ๊กซอว์คือมาต่อกัน ถ้าจิ๊กซอว์ตัวไหนไม่สำเร็จ จิ๊กซอว์ตัวไหนขาดไป ภาพความสำเร็จมันก็ไม่เป็นความสำเร็จที่สมบูรณ์นะครับ หรืออาจจะทำให้ภาพความสำเร็จนั้นเสียหายไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องแคร์หน่วยงานอื่น เราต้องช่วยเหลือกัน เราจะต้องไม่เป็นอุปสรรคต่อกัน เราจะต้องไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างกัน นั่นคือสิ่งที่สำคัญเป็น mindset ที่คนทำ OKR จะต้องระมัดระวังและจะต้องสร้างความเป็นทีมให้แข็งแกร่งและนี่จะทำให้ OKR นั้นบรรลุประสิทธิภาพได้ตามที่องค์กรกำหนด Mindset ที่ สี่ ในการขับเคลื่อนให้ OKR นั้นประสบความสำเร็จก็คือการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติหรือเรียกว่าการ tracking นะครับ สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในการที่ทำให้งานของแต่ละ หน่วยงานหรือบุคคลประสบความสำเร็จ ก็จะต้องมีการติดตาม มีการถามไถ่ มีการตรวจสอบความคืบหน้านะครับ ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น หรือจะต้องมีอะไรที่ปรับปรุงแก้ไขระหว่างการเดินทาง สิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องจุกจิก อย่าคิดว่าเป็นเรื่องของการที่ต้องมา ดูแลหรือมา จำจี้จำไชจนเกินไป อันนี้เราก็คงต้องให้เข้าใจด้วยว่าการติดตามก็คือการช่วยเหลือ เราต้องปรับ mindset ว่าการติดตามคือการช่วยเหลือ คือการถามไถ่ คือการให้กำลังใจกัน แล้วก็เป็นการติดตามอย่างสร้างสรรค์นะครับ ในการสิ่งที่เราจะต้องติดตามนั้น ก็อาจจะต้องมีการประเมินนะฮะความสำเร็จเป็น milestone หรือเป็นขั้นๆความสำเร็จ ซึ่งการประเมินนั้นก็จะต้องตรงไปตรงมาครับ จะต้องไม่เลือกที่รักมากที่ชังสำเร็จก็บอกไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จไม่สำเร็จก็บอกว่าไม่สำเร็จ นั่นก็ต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ตรงไปตรงมาและมีหลักฐานการประเมินที่ชัดเจน ไม่ใช่ประเมินหยวนหยวนกัน แล้วก็ไม่สำเร็จก็บอกว่าสำเร็จ ไม่ได้ก็บอกว่าได้ อันนี้คงไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมเหล่านี้เป็น mindset สำคัญที่เราต้องคิดนะครับ และต้องมีวิธีการมองตรงนี้ร่วมกันในการขับเคลื่อน OKR Mindset ที่ ห้า ในการขับเคลื่อน OKR ให้ประสบความสำเร็จก็คือการมีพันธสัญญาหรือ commitment นี่ก็คือสิ่งที่แสดงถึงการจริงจังในการที่จะต้องรับผิดชอบใน OKR ที่เรากำหนดขึ้นในไม่ว่าจะเป็นระดับตนระดับบุคคลระดับหน่วยงานระดับองค์กรก็ตาม เราจะต้องมี commitment เราต้องมีพันธสัญญาคือแสดงถึงความรับผิดชอบนั่นเอง คือเราต้องจริงจังกับมันในการทำนะครับ mindset ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ หลายองค์กรบางคนอาจจะไม่ได้ให้คุณค่ากับ OKR หรืออาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับ OKR เท่าที่ควร ก็อาจจะมองว่าอาจจะสำเร็จได้ระดับหนึ่ง หรืออาจไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็แสดงถึงการไม่ commitment หรือไม่มีพันธสัญญา ไม่มีความรับผิดชอบตรงนี้สำคัญมาก การที่เรา จะดำเนิน OKR ได้มีประสิทธิภาพนั้น เราต้องมีความรับผิดชอบ จะต้องมีความมุ่งมั่น จะต้องมีความจริงจังในการดำเนินการ จะต้องมีความ จริงใจในการทำให้คิดว่าเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่มันจะต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้นั้นก็คือมันจะผลเสียหายจะเกิดขึ้น ไม่ว่ากับหน่วยงานกับองค์กรหรืออาจจะกับลูกค้าของเรา ซึ่งตรงนี้จะทำให้เรานั้นต้องกลับมามองตัวเองว่าอะไรคือปัญหาอุปสรรคที่เราจะทำไม่สำเร็จ เราจะต้องแก้ไขและเราจะต้องมุ่งมั่น และจะต้องรักษาสัญญาให้ได้ Mindset ที่ หก ในการขับเคลื่อน OKR มีประสิทธิภาพก็คือความโปร่งใสหรือ transparent นะครับ การขับเคลื่อน OKR นั้นเนี่ยวิธีคิดของคนทำ OKR ก็คือว่าเราจะต้องเปิดนะครับ เราต้อง open เราจะต้องไม่ปิด เราจะต้องไม่มีไซโล เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่า OKR ตั้งแต่ การกำหนด OKR แต่ละหน่วยงาน แต่ละหน่วยงานจะต้องเปิดเผยให้หน่วยงานอื่นได้รับทราบ OKR ของแต่ละบุคคลที่ต้องทำก็ต้องเปิดเผยให้บุคคลอื่นได้รับทราบ เราจะต้องไม่มีการปิดบังกัน เรากำลังมองว่าทุกคนคือทีมเดียวกัน เพราะนี่คือองค์กรเดียวกันนะครับ จะต้องไม่มีการเก็บงำหรือการที่จะมารับลวงพรางตรงนี้ไม่ได้นะครับ OKR คือความโปร่งใสจะต้องเปิดเผยทั้งเรื่องของการกำหนดตัว OKR แล้วก็การขับเคลื่อน OKR มีปัญหาอุปสรรคมีความคืบหน้าอย่างไร และผลลัพธ์ของการดำเนิน OKR ไม่ว่าจะสำเร็จ ไม่ว่าจะล้มเหลว เราจะเปิดเผย เพราะเราจะไม่มีการที่มาซ้ำเติมกัน เราจะให้กำลังใจกัน เราจะช่วยเหลือกัน เราจะสนับสนุนกัน สิ่งที่สำคัญความโปร่งใสตรงนี้จะทำให้เกิดความไว้วางใจทำให้เกิดความเชื่อมั่นในความเป็นทีม เกิดความรู้สึกเป็น unity หรือความเป็นหนึ่งเดียว ที่จะทำให้การขับเคลื่อน OKR นั้นบรรลุผล Mindset ที่ เจ็ด ในเรื่องของ การขับเคลื่อน OKR ให้มีประสิทธิภาพก็คือการยกย่องชื่นชมผลงานหรือ recognition นะครับ การ recognition ก็คือการมีคำพูดเชิงบวก ไม่ว่าจะเป็นในการกำหนด OKR ไม่ว่าการ set OKR ที่มีความท้าทายเป้าหมายที่มันดีกว่าเดิม ต้องมีการชื่นชมนะฮะ และมีการยกย่อง การดำเนิน OKR ระหว่าง ปีระหว่างไตรมาสก็จะต้องมีการชื่นชมยกย่อง แล้วก็ให้กำลังใจกันตลอด เพราะว่ามันเป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจนะครับ มันอาจหาอุปสรรคอาจจะเจอ แต่บางทีเราก็อาจจะต้องให้กำลังใจแล้วก็ช่วยส่งเสริมให้คำพูดที่คอยที่จะช่วยให้เขาได้เกิดความลดความเครียดหรือทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับ และที่สำคัญโดยเฉพาะหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาจะต้องมีคำพูดชื่นชมคำพูดที่ยกย่องถ้าเขาทำสำเร็จ แล้วก็แม้แต่ความสำเร็จที่น้อยนิดมีความคืบหน้าอยู่บ้างในการดำเนินการ OKR ถึงแม้จะไม่สำเร็จนะช่วงสุดท้ายแต่ก็อาจจะต้องให้กำลังใจเขา และที่สำคัญเมื่อเขาทำ OKR สำเร็จแล้ว ก็จะต้องยกย่องให้เขาเห็นภาพของตัวเองว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่มีคุณค่า แต่ถึงแม้ไม่สำเร็จก็อาจจะต้องมีการปลอบใจ แล้วก็ให้โอกาสเขาในการดำเนิน OKR ใน quarter ต่อๆไปนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการขับเคลื่อน OKR ก็คือเราจะต้องมีการชื่นชมยกย่องและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน